มีลูกค้าถามมาว่าผ่อนกับ ufriend มีของแถมอะไรไหม นี่เลยค่ะ ของแถมเรามีเพียบเลยนะคะ แต่ต้องมาทำรายการที่สาขาเท่านั้น เราไม่มีส่งของแถมให้ที่บ้านนะคะ มาที่สาขาก็จะมีเคสมือถือตรงรุ่นที่ผ่อนให้ มีของเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักให้เป็นที่ระลึกสำหรับคุณลูกค้าที่รีวิวให้กับ ufriend นะคะ ถ้าสนใจผ่อนรุ่นไหน สีอะไร iPhone หรือ iPad ก็อย่าลืมทักมาสอบถามรายละเอียดกับ ufriend ได้เลยนะคะ แล้วเรายังเป็นบริษัทจริง มีถึง สิบเจ็ด สาขาทั่วไทย หน้าร้านเพียบเยอะชัวร์ขนาดนี้แล้ว ยังไงก็ได้ของแท้ชัวร์ๆแน่นอนค่ะ ดาวน์ iPhone ถูก อนุมัติไว ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ทำสัญญา วางดาว รับเครื่องจริงที่สาขา แกะกล่องเช็คเครื่องได้เลยค่ะ เช็คสาขาที่มีตอนนี้ ดูเลยมีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ เพราะว่าผ่อนง่าย ไว ชัวร์ สนใจมาลงทะเบียนกับเรา ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ